ในกระตา ในกระตาสิเอามาเฮ็ดหยัง <laughs> มาเก็บมะขาม เก็บมะขามมา ขามเหิม เบิ่ง ตัวนี้คือสิเหิม แกะเบิ่งก่อน บ่เหิมซ้ำ ขึ้นเชื้อราเนาะครับเนาะ มะขามหวานก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ เพิ่นว่า ราก็ราน้ำตาลกินได้อยู่นะ โอ้ย ก็บ่กล้ากินแล้วเนาะ ก็มีหน่วยดีหน่วยบ่ดีเนาะครับเนาะ หน่วยขึ้นราก็มี เดี๋ยวหาหน่วยเหิมเหิมมันก่อนจักหน่อยเบิ่ง สีหนักๆ ที่เหิม มา ว่าบักขามเหิม ขามเหิม ขามหาม กินแซ่บ เพิ่นว่า ฉันมักขึ้นราหรือว่า ไอ้ เนี่ยมันสุกแล้ว มันแห้ง เนื้อมันแห้ง กินหน่วยมันเหิมสิ แซ่บดี ได้หลายอยู่ โอ้ย เก็บเอาน้อยหนึ่ง บ่ได้ปีนต้นมันเนาะ แล้วมื้ออื่น ถ้าว่างๆ ก็สิไปปีนเอานะครับ เพราะว่ายามสอยเฮาก็บ่ฮู้ว่าหน่วยใดมันสุกบ่สุกเนาะ เฮาคันขึ้นไปจั่งซี้ เฮาเดี๋ยวเอาเล็บขูดๆ เบิ่งซี้เนาะ ว่ามันยังมีสีเขียวบ่ คันมันยังมีสีเขียว ก็แสดงว่ามันยังบ่ทันสุก ตัวนี้บ่มีสีเขียว <laughs> ก็พอเหิมอยู่นะครับ กินแซ่บอยู่ เหิมก็แซ่บเด้ มันบ่ส้มนะ บ่ส้มเด้ บักขามหวาน ขามเหิม เหิมบ่ส้มเด้ กินได้ฮอดเม็ดมัน ว่าแม่นของบ่ทันแก่ มันแข็ง แซ่บแซ่บแซ่บ มื้อนั้นซื้อมาแต่ศาลากลาง <laughs> ส้มก็ส้ม สู้ต้นของเฮาบ่ได้ ของเฮาหวานกว่า เพิ่นสังเกตเบิ่งว่า คันบักขามหน่วยงามๆ เนาะ โค้งๆ งามๆ เนี่ย มันมักสิบ่ดีอ่ะ แล้วขึ้นราขึ้นหยังบ่สู้หน่วยไอ้ข้อสองข้อบ่ได้เด้ เนื้องามดี ในกระตาหนึ่งพอดี สำหรับ มะขามหวาน